เคยรู้สึกแปลกๆกับร่างกายตัวเองไหมครับ แบบว่าเหมือนมีเครื่องยนต์ที่มันเร่งเครื่องไม่หยุดเลย กินเท่าไหร่ก็น้ำหนักไม่ขึ้น แถมยังเหนื่อยง่ายใจสั่นอีกต่างหาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าภาวะที่เรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เอ ลองเช็คตัวเองดูนะครับ กินเก่งขึ้นนะ แต่ทำไมน้ำหนักลดเอาหรือบางทีก็รู้สึกใจมันเต้นตุบๆๆมือก็สั่นๆ อาการพวกนี้แหละครับ คือสัญญาณแรก ๆ เลยนะ ที่ร่างกายกำลังพยายามจะฟ้องว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติอยู่ โอเค ก่อนที่เราจะไปลงลึกกันเนี่ย เราต้องรู้จักพระเอกของเรื่องนี้กันก่อนครับ นั่นก็คือต่อมไทรอยด์ครับผม มันซ่อนตัวอยู่ตรงนี้นี่เอง บริเวณด้านหน้าลำคอของเราครับ เนี่ยครับ ดูรูปร่างของมันสิครับ เหมือนผีเสื้อเลยเนาะ ตัวนิดเดียวเองนะ แต่ขอบอกเลยว่าหน้าที่ของมันเนี่ยยิ่งใหญ่มาก มันคือศูนย์บัญชาการระบบเผาผลาญของร่างกายเราเลยนะครับ คอยคุมเลยว่าจะเร่งเครื่องหรือจะเบาเครื่อง ซึ่งมันส่งผลกระทบไปถึงทุกส่วนของร่างกายจริง ๆ ครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าศูนย์บัญชาการนี้มันเกิดรวนขึ้นมาล่ะครับ ถ้าจู่ๆเจ้าต่อมผีเสื้อตัวนี้มันขยันผิดปกติทำงานแบบ overload ไปเลย นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราเรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษ หรือทางการแพทย์เขาเรียกว่า hyperthyroidism ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีเครื่องยนต์อยู่ในตัว แล้วจู่ๆมันก็เร่งเครื่องเองไม่หยุดจนร้อนจี๋เลย ระบบเผาผลาญของเราก็เป็นแบบนั้นแหละครับ พอทำงานเร็วเกินไป ทุกอย่างในร่างกายมันก็รวนไปหมด หัวใจก็เต้นเร็ว ตัวก็ร้อน เหมือนเครื่องยนต์ที่กำลังจะพังเพราะความร้อนสูงเกินไปนั่นเอง ที่น่าสนใจมากๆก็คืออาการพวกนี้ครับ ดูเผินๆนะ เหมือนจะไม่เกี่ยวกันเลย ไหนจะเหนื่อย ไหนจะใจสั่น น้ำหนักก็ลด แถมยังหงุดหงิดง่ายอีก แต่เชื่อไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยมีต้นตอมาจากที่เดียวกันเป๊ะๆเลย ก็คือเจ้าต่อมไทรอยด์ที่มันทำงานหนักเกินไปนี่แหละครับ แล้วคำถามก็คือ อะไรล่ะ ที่เป็นตัวการทำให้ต่อมไทรอยด์มันต้องทำงานหนักเบอร์นั้น มาครับ เรามาดูสาเหตุหลักๆกัน คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความผิดปกติจากข้างในร่างกายเราเองเลย โดยเฉพาะโรคที่ชื่อว่าเกรฟส์เนี่ยครับ อยู่ดีๆ ภูมิคุ้มกันของเราแทนที่จะไปสู้กับเชื้อโรค กลับหันมาโจมตีตัวเองซะงั้น ไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้ผลิตฮอร์โมนออกมาไม่หยุด ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราไปกินอะไรผิดมาหรือใช้ชีวิตยังไงเลยนะ โอเค พอเรารู้สาเหตุแล้ว ทีนี้มาดูวิธีแก้กันบ้างดีกว่า ว่าในทางการแพทย์เนี่ยเขามีวิธีจัดการกับภาวะนี้ยังไงบ้าง ซึ่งหลักๆเลยนะครับ จะมีอยู่ 3 ทางเลือกใหญ่ ๆ ครับ ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ก็จะมีตั้งแต่การกินยาเพื่อไปคุมให้มันผลิตฮอร์โมนเยอะเกินไป แต่วิธีนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อย แล้วก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกได้ หรือถ้าอยากจะจัดการให้เด็ดขาดไปเลย ก็จะมีวิธีกลืนแร่กับการผ่าตัด 2 วิธีหลังนี้คือเน้นให้หายขาดเลยครับ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่ต่อมไทรอยด์อาจจะกลายเป็นทำงานน้อยไปเลยแทน พอพูดคำว่ากลืนแร่กัมมันตรังสี ผมเข้าใจเลยครับ หลายคนได้ยินแล้วต้องมีเสียวๆกันบ้างล่ะ กลัวใช่ไหมครับ เป็นเรื่องปกติเลย แต่เดี๋ยวก่อน เรามาดูความจริงกันก่อนดีกว่าครับว่ามันน่ากลัวอย่างที่คิดหรือเปล่า จริงๆ แล้วเนี่ยการรักษานี้มันฉลาดมากๆเลยนะ เพราะว่าแร่ไอโอดีนที่ให้เข้าไปเนี่ยมันจะวิ่งไปหาเซลล์ต่อมไทรอยด์โดยเฉพาะเลยครับ คือเซลล์อื่นในร่างกายแทบจะไม่สนใจเลย มันเหมือนกับเราส่งหน่วยรบพิเศษที่รู้เป้าหมายชัดเจน เข้าไปจัดการแค่ตรงจุดนั้นเป๊ะๆ แล้วที่สำคัญที่สุด รังสีที่ว่าเนี่ยมันก็จะค่อยๆ สลาย แล้วก็ถูกขับออกจากร่างกายไปในไม่กี่วันเองครับ ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดนะ แต่แน่นอนครับเพื่อความสบายใจและความปลอดภัยของคนรอบข้าง โดยเฉพาะกับเด็กๆ หรือว่าคนที่กำลังตั้งท้องเนี่ยคุณหมอเขาก็จะแนะนำว่าช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์แรกหลังกลืนแร่เนี่ยให้เรารักษาระยะห่างกับพวกเขาหน่อย แค่นั้นเองครับ เป็นแค่ช่วงสั้น เพราะฉะนั้นจุดที่ต้องเข้าใจตรงกันเลยก็คือ ไม่ว่าจะรักษาด้วยการกลืนแร่หรือผ่าตัดเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายมันคือการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนจากภาวะที่ไทรอยด์ทำงานมากเกินไป ให้กลายมาเป็นทำงานน้อยเกินไปแทน ซึ่งภาวะหลังเนี่ยจริง ๆ แล้วมันควบคุมง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับ แค่ต้องกินยาฮอร์โมนเสริมเข้าไปทุกวันแค่นั้นเอง มาถึงส่วนที่ผมว่าสำคัญที่สุดแล้วครับ ก็คือ แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เราควรจะต้องไปหาหมอ สัญญาณเตือนอะไรบ้างที่ร่างกายส่งมา แล้วเราห้ามเมินเด็ดขาด มีคำพูดของคุณหมอที่ผมว่ามันจริงมากๆเลยครับ ท่านบอกว่าไม่ต้องดีใจนะว่าน้ำหนักลดมาเลย คือหลายคนอาจจะแอบดีใจใช่ไหมครับ อยู่ๆก็ผอมลงเฉยเลย แต่คุณหมอบอกเลยว่าไม่ นั่นแหละคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าต้องรีบมาหาหมอ อย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาดครับ สรุปง่ายๆเลยครับ ถ้าคลำเจอก้อนที่คอ หรือน้ำหนักลดแบบไม่มีเหตุผล หรือมีอาการใจสั่น มือสั่น อ่อนเพลียแบบต่อเนื่อง ถ้ามีอาการใดอาการหนึ่งในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดกับตัวเองหรือคนใกล้ชิดคำแนะนำมีข้อเดียวเลยครับ ไปหาหมอเถอะครับ ไปตรวจให้รู้แน่ชัดไปเลยดีกว่า สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ทุกคนลองกลับมาถามตัวเองดูครับ ว่าช่วงนี้ร่างกายของเรา มันกำลังส่งสัญญาณอะไรมาให้เราบ้างหรือเปล่า การหมั่นสังเกตและรับฟังสัญญาณเล็ก ๆ น้อยๆจากร่างกายตัวเองเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าหน้าช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ